วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน 2567 นะคะ ขณะนี้กำลังยืนงงอยู่ในดงขี้นะคะ <laughs> วันนี้จะมา ทำน้ำหมักขี้สูตรครูพิมพ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สิ่งที่เราต้องการก็คือถังใหญ่ๆนะคะ แต่ใหญ่ๆมากเพราะว่าเราคงไม่อยากจะชะโงกลงไป ตักขี้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเอาแบบพอประมาณคำว่าพอประมาณก็คือ ไซส์เนี้ยนะไซส์เท่าต้นขานะคะ ก็พอประมาณ คราวนี้ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือขี้นั่นเองขี้วัวนะคะ ขี้วัวอย่างที่บอกนะคะ ว่ามันไม่สามารถใส่ลงไปในต้นไม้ได้เลย เพราะว่ามันจะทำให้ใบเหลืองนะคะ มันมีสารบางอย่าง ซึ่งปัจจุบันก็ยังนึกไม่ออกมันคืออะไรนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคือใส่ลงเลยไม่ได้ จะทำให้ใบเหลือง เพราะ มันจะคลายความร้อนด้วย แล้วก็มันจะมีสารไอ้ที่ว่าเนี่ย มันจะดูดเอา อะไรสักอย่างเนี่ยแหละอย่ามาถามหาหลักวิชาการเอาเป็นว่าอย่าใส่ลงไปทันทีนะจ๊ะ ต้องเอาไปหมักก่อน แล้วก็ กากกาแฟนะคะ จากเพื่อนสาวแสนสวยเจ้าของ Coffee d e l a นะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำน้ำหมักขี้กันเลยค่ะ challenge อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องหาที่เหมาะๆนะคะว่า เราจะเอาวางไว้ตรงไหนดีที่เราจะใช้ได้สะดวก เพราะว่าพอเราใส่น้ำใส่อะไรลงไปแล้วเนี่ยมัน ย้ายลำบากนะคะ ก็เอาตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราจะหมักนู่นหมักนี่อยู่แล้วนะ โอเค พยายามหาที่มัน เสมอกัน จะได้ไม่ล้มนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ไปเอาขี้วัวมา1กระสอบ นั่นคงเป็นเหตุผลว่าทำไม มวลกล้ามเนื้อถึงเพิ่มนะคะ เพราะว่า ถึงแม้จะไม่ได้ไปออกกำลังกาย หนักเท่าที่ควรก็ มีมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มขึ้นมา2เท่านะคะ จากวันแรกที่ เริ่มทำสวนจนถึงวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเทขี้ลงไป ง่ายมากค่ะ ถังมาเทขี้ เทกากกาแฟ ใส่น้ำให้เต็ม คนคนคนชิมเบิง <laughs> นะคะแล้วหมักไว้ประมาณ1เดือนก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือกากกาแฟนะคะ ก็มีแนวโน้มจะขึ้นรานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราหมักลงไปด้วยกันเลย คือช่วงที่ผ่านมายุ่งมากนะคะ ก็เลย <laughs> ได้มาแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปค่ะเทขี้ลงไปน่าจะประมาณ1/3ของ เศษ1/3ของเทขี้ลงไปประมาณเศษ1/3ของถังนะคะ และเนื่องจากเราไม่มีแรงนะคะ ตะแคงถังนะคะ โอ้ยหนัก หมาแม่มาแม่มาแม่มา เปลี่ยนจากความรักเป็นการช่วยได้ไหม นี่นะคะ อย่างที่บอกการทำงานทุกอย่างเนี่ยมันมี หลายเส้นทาง ทางนี้ไม่ได้ไปทางนู้นยกขึ้นไม่ได้ ก็ตะแคงถังแล้วก็ เอาขี้ ส่วนหนึ่งเทลงไป นะคะคราวนี้มันยกขึ้นแล้วก็สามารถยกเทได้เลย ก็ ประมาณ 1/3 ของ ตอนแรกเรานึกว่าป่านนี้กากกาแฟก็คงจะ ขึ้นราแล้วใช่ไหมไม่ขึ้นนะคะดีมากเลย นะกากกาแฟเนี่ยมันจะช่วยทำให้ กลิ่นของขี้อะค่ะมันน้อยลงนะคะ หลายๆคนอยากคิดโอ้ยเล่นขี้ทำน้ำหมักขี้มันจะเหม็นคลุ้งไปหมดไหมไม่คลุ้งนะคะเคยทำมาแล้วนะคะ ใส่กากกาแฟเข้าไปนะคะแล้วก็ เทน้ำแล้วก็คนนะคะคนไว้นะคะแล้วก็หมั่นคนทุกวันนะคะ เป็นเวลา1 เดือนแต่ว่าเท่าที่ทำมาก็อย่างที่บอกดาริ่งเป็นคนช่วยนะคะก็คือ เขาให้คนทุกวันดาริ่งก็ไม่คนนะคะก็ หมักแล้วทิ้งไว้เลยนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าการใช้สูตรของครูพิมพ์เนี่ยทั้งหมักดินแล้วก็ทำน้ำหมักขี้เนี่ยนะคะ มันดีมากๆเลยบางทีเราสามารถเปลี่ยนสภาพดินที่แบบแข็งโป๊กอะ ให้เป็นดินร่วนได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูนะคะ คือดาริ่งเนี่ยเป็นคนโชคดีที่ มีเพื่อนน่ารักนะคะซึ่งเวลาอยากจะได้อะไรเนี่ยเพื่อนๆช่วยเหลือเสมอนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแอนสำหรับกากกาแฟด้วยนะคะแล้วก็คนที่ต้องขอบคุณมากๆเลยคือหมามายงนะคะ แห่งขอนแก่นดีไซน์ผ้าม่านนะคะผู้ซึ่ง ไปรับกันดั้มมาจากโรงเรียนตอนเย็นทุกวันเลยนะคะ ก็นอกจากจะต้องรับมาแล้วอาม่าก็ยังต้องรับบท <laughs> ทำกับข้าว เลี้ยงหลานบุญธรรมนะคะ ซึ่งหลานบุญธรรมนี่ ชอบกับข้าวฝีมืออาม่าเกินเหตุนะคะ ก็คือ กินข้าว บ้านเขาวันละ2 จานนะคะ ใหญ่ๆนะคะ ก็ เลยถามเขาว่าโอ๊ย ไม่เกรงใจเขาเหรอลูก เขาบอกว่าก็มันอร่อยมากและที่สำคัญคืออาม่าบอกว่าอยากเติมก็เติมได้ก็เลยจัดไปนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอบพระคุณอาม่าด้วยนะคะ ที่ช่วยทำกับข้าวเลี้ยงหลานบุญธรรมนะคะ ก็ เดี๋ยวต้องเชิญอาม่านะคะ มา ปลูกต้นไม้นะคะ อาม่าครอบครัวอาม่าและหม่ามายงนะคะ มา ปลูกต้นไม้เป็นอนุสรณ์ถึง ความดีงามที่ ทุกท่านทำไว้ให้กับสวน Gade Ra-Da นะคะทำให้ลิงสามารถที่จะแบบว่า โฟกัสในการทำงานช่วงเย็นได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาทองในการทำงานมี2ช่วง ก็คือช่วงนี้ก็คือช่วงเช้านะคะ ตี 5จนถึง7 โมงเช้าแล้วก็ไปรับสมาร์ทลูกไปรับลูกหมามายงใช่ไหมคะรับกันดั้มแล้วก็ ไปรับสมาร์ทซึ่งเป็นลูกหมามายงเนี่ยนะคะแล้วก็ไปรับกันดั้มไปส่งโรงเรียน แล้วหลังจากนั้นแดดก็จะแรงมากไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ กลับมาทำงานอีกครั้งคือได้ช่วง บ่าย 3บ่าย 4นะคะซึ่งแดดเริ่มจะ จางลงบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องข้ามไปรับลูกในอีกฟากของเมืองแล้วกลับมาเนี่ย เราก็จะไม่ได้ทำงานเท่าไหร่นะคะก็เลยขอมามายงว่าเอางี้ไหมเราไปส่งลูก เธอมาส่งลูกเรานะคะแต่ของเราเนี่ยแค่ไปส่งแป๊บเดียวนะคะแต่ว่าของมามายงนี่ทั้งไปรับมา แถมยัง อะไรเอาฟ้า อย่าง ของลิงเนี่ยก็แค่ไปรับสมาร์ทแล้วก็เอาไปส่งโรงเรียนแต่ของมามายงเนี่ย รับกันดั้มกลับมาแถมยังต้อง เอามากินข้าวของอาม่าอีกนะคะแล้วแถมยังต้องดูแลอีกจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งก็ยังไงก็ ขอบคุณมามายงมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราทำน้ำหมักขี้ขั้นนี้ขั้นตอนสุดท้ายง่ายมากก็คือเติมน้ำค่ะแล้วก็คนนะคะ นี่นะคะขั้นตอนนี้ก็คือเติมน้ำลงไปให้เต็มนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่คือหอมกาแฟมากๆนะคะ แต่กินไม่ได้นะคะ <laughs> แต่ต้นไม้ชอบนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องหามาก็คือฝักคูณ นะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครูพิมพ์ ให้ใส่ฝักคูณทำไมแต่ว่า สูตรของครูพิมพ์ก็คือ ขี้นะคะ1/3ของภาชนะนะคะ กากาแฟแล้วก็ ฝักคูณเอามาทุบๆๆแล้วก็ ใส่ลงไปแล้วก็ไปหมักด้วยกันนะคะ นี่นะคะเราก็ กวนไปนะคะ ย้ำอีกครั้งนี่ไม่ใช่การกวนขนมนะคะนี่คือการกวนขี้นะคะ ยังคงโค้ด พี่โจนจันไดนะคะ ชีวิตเป็นเรื่องง่ายอะไรที่มันยากแปลว่า มันผิดนะคะ เนี่ยคือมันมีวิธีในการทำปุ๋ยหมัก มากมายนะคะแต่ว่า ลิงจะเลือกเฉพาะ วิธีที่ลิงพอใจก็คือวิธีที่ง่ายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้นไม้ ที่เราปลูกเราอาจจะอยากปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นเราก็เอามาปลูกค่ะเพราะต้นไม้ก็อย่างที่บอกซื้อมาก็3 บาทไม่เกิน5 บาทนะคะ แต่ต้นไหน แหมเรื่องมากไม่อยากจะอยู่แล้วก็ปล่อยให้ตายไปนะคะ คือมันไม่เสียเปล่าเพราะว่าเราก็จะได้ความรู้อ๋อต้นนี้ทนต้นนี้ไม่ทน เวลาเราเอาต้นไม้ใส่เข้าไป 4-5 ต้น คนอื่นเขาอยู่ได้แต่ไอ้นี่ตายก็จะได้รู้ไว้ว่าไอ้นี่คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ เวลาเราหมักขี้เนี่ยเราปิดฝาด้วยนะคะเพราะว่ายุงมันชอบเข้าไปวางไข่นะคะเดี๋ยวก็ จะมีลูกน้ำเยอะแยะมากมายแล้วก็เกิดยุงมากมายนะคะ แต่สำหรับที่พื้นที่ตรงนี้ก็คงไม่ต้องกลัวยุงแล้วล่ะเพราะว่าถึงขั้นมีบ่อน้ำขนาดนี้ก็ ยุงแบบว่าจัดเต็มนะคะ ก็เราจะเริ่มใช้ น้ำหมักขี้ถังนี้ได้ในวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจแต่กลัวว่ามันจะเหม็นไหมก็ลองมาดมที่นี่ดูนะคะ ดมได้แต่ห้ามชิมนะคะ <laughs> ถึงแม้มันจะกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นกาแฟก็ตาม แบบอะไรนะ สีออกมาแบบว่าเหลืองทองสวยงามกลิ่นหอมเป็นกลิ่นกาแฟแต่กินไม่ได้นะคะ เพราะมันคือขี้นะคะ นี่เราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเอาฝามาปิดนะคะ ส่วน น้องๆเปลือกทุเรียนนี่เดี๋ยวจะกลับมาทำอยู่นะคะ ก็คือเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักไม่กลับกอง สูตรอาจารย์ลุงนะคะจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะนี่นะคะอันนี้เรียบร้อย ทิ้งไว้1 เดือน นะคะเพราะฉะนั้นวันที่ 21 กรกฎาคม ตักไปรดน้ำได้เลย